ป้ายยาเคล็ดลับผิวสวยสู้แดดของสาววัย สามสิบ บวกบวกกว่าผิวจะปังฉ่ำใสเล่นแสงได้แบบนี้ ก็ต้องมีตัวช่วยดีๆในการดูแลตัวเองค่ะทุกคนคือ
นี่
Well Astaxanthin plus CoQ สิบ ที่เขาเป็น แอสต้าแซนธิน หก มิลลิกรัมจากธรรมชาติที่สกัดจากสาหร่ายสีแดง ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมกับการทานทุกวันจะให้ดูว่าก่อนผิวจะปังผิวเราพังมาก่อนจ้า
นี่
สภาพผิวแย่มากผิวคล้ำหน้าโทรมมีริ้วรอย ทั้งจากแสงแดดและมลภาวะต่างๆ จนดูแก่กว่าอายุจริงโชคดีมากที่ได้มาเจอกับตัวนี้
ก็คือ
เขาเป็นตัวช่วยป้องกันแสงแดดจากภายใน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ จนได้ผิวสวยสุขภาพดีอยู่กับเราแบบนี้เขาจะมาในรูปแบบเม็ด
โดย
softgel ทานง่ายไม่มีส่วนผสมของสัตว์ สายวีแกนก็ทานได้ค่ะทุกคน ส่วนตัวเราจะทานวันละ
โดย
หนึ่ง แคปซูลในตอนเช้าก่อนออกจากบ้านค่ะ ซึ่งตัวนี้เขายังมีโคเอนไซม์ คิว เทน ที่ช่วยให้เซลล์ผิวของเราแข็งแรงขึ้น มีสารสกัดจากขมิ้นชันผสานพริกไทยดำช่วยลดการอักเสบของผิว สารสกัดมะขามป้อมที่เป็นแหล่งรวมของวิตามินซี รวมไปถึงยังมีน้ำมันมะพร้าวที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยเราทานต่อเนื่องมาได้ประมาณ
นี่
หนึ่ง สัปดาห์แล้วค่ะ เรียกได้ว่าทานตัวนี้เม็ดเดียวจบเป็นส่วนผสมของสารสกัดที่ลงตัวจริง ๆ และนอกจากเรื่องผิวแล้ว Well Astaxanthin เขายังช่วยลดความเมื่อยล้าของสายตา และกล้ามเนื้อจากการทำงานหรือออกกำลังกายได้ด้วย
ตอนนี้
คือรู้สึกได้เลยว่าร่างกายสดใสขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ปัญหาผิวและริ้วรอยต่างๆ ก็ไม่ค่อยมากวนใจแล้ว โชว์ผิวสวยสดใสสู้แสงได้แบบนี้ทุกวัน happy มากค่ะ